ดีค่ะ
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์บุญรักษ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องพัดค่ะ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ห้องปัญญาค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงลินนดา นินนารา ชื่อเล่นน้องนาดาค่ะ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ห้องปัญญาค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะมาคุยในหัวข้อการคัดแยกขยะประเภท ต่างๆ นี่นาดา รู้ไหมว่า ขยะตอนนี้เป็นปัญหามากในปัจจุบันส่งผลกระทบต่อโลกของเรา
รู้สิพัดเพราะเวลาไปตามสถานที่ต่างๆ ฉันก็เจอขยะทุกที่เลย แล้วเราจะมีวิธีอย่างไรบ้างที่จะช่วยโลกของเราให้น่าอยู่
งั้นก็เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนโอเคไหม ถ้าพูดถึงขยะ ทุกๆบ้าน ก็มียิ่งพวกเราเป็นนักเรียนต้องใช้กระดาษในการทำกิจกรรมเยอะเลย ก็ยากที่จะหลีกเลี่ยง เพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว และอาจจะมองข้ามอยู่บ่อยๆ หากเรามีวิธีจัดการและแยกขยะถูกวิธี สามารถนำขยะไปขายได้ ได้เงินด้วยนะนาดา รู้หรือเปล่า ขยะมีกี่ประเภท และขายได้เงินเท่าไหร่
อ๋อ เรารู้แล้ว เพราะที่บ้านแม่เราคัดแยกขยะจำนวนกระดาษไว้หลายประเภทเลย แล้วพัดรู้หรือเปล่า กระดาษแบบไหนขายได้ขายไม่ได้
รู้สิ แต่เรารู้แค่นิดเดียวนะ ในบรรดาขยะรีไซเคิลนั้น กระดาษเป็นวัสดุที่ย่อยสลายง่ายที่สุด เพราะผลิตจากเยื่อไม้ธรรมชาติ และเมื่อใช้แล้วสามารถนำเข้าระบบรีไซเคิล เพื่อนำมาหมุนเวียนใช้ใหม่ได้ ขยะเหล่านี้สามารถนำกลับมาขายได้ สร้างรายได้ ครัวเรือน สำนักงาน และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้
เก่งมากเลยพัด เดี๋ยวเราจะให้ความรู้เพิ่มนะ ข้อมูลที่ควรรู้เบื้องต้นว่ากระดาษแบบไหนขายได้ขายไม่ได้จึงมีดังนี้ กระดาษที่ขายได้และร้านรับซื้อของเก่า รับซื้อได้แก่หนังสือพิมพ์ สมุดนักเรียน พวกนี้ขายได้ราคา 5-7 บาทต่อกิโลกรัม กระดาษที่ขายไม่ได้และร้านรับซื้อของเก่าไม่รับซื้อได้แก่ กระดาษที่เคลือบด้วยพลาสติกเป็นต้น
เก่งมากเลยนาดา ขอบคุณสำหรับความรู้ใหม่ๆ วันนี้เราจะชวนคุณแม่ไปเก็บขยะไปขายด้วยล่ะ
เห็นไหมพัดหากทุกครัวเรือน มีความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ และนำจัดขยะเพื่อนำเข้าสู่ระบบรีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพ โดยอาศัยจากความร่วมมือภาครัฐและเอกชน เชื่อว่าในอนาคตประเทศไทยจะไร้ขยะตกค้างแน่นอน
พวกเราหวังว่าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ทุกคนจะได้รับความรู้และนำไปปฏิบัติอย่างถูกวิธี แล้วเจอกันคลิปหน้ากับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของนักเรียนโรงเรียนจอยนะคะ ขอบคุณค่ะ